สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ตื่นขึ้นมาพ้อเห็ดที่เจ้าของเพาะออกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดขอนค่ะ มันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังอะ หน้าแรกนะคะ มาเบิ่งกันว่ามันสิงามส่ำใด <laughs> อยากโชว์ ออกแล้วนะคะ ว้าว เห็ดขอนค่ะทุกคนจ้า เอามาเพาะไว้ถ้ากินเองนะคะ ประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 14 ก้อนนะคะ ก็เพาะไว้กินเอง ลองเบิ่งนะคะว่ามันจะได้บ่ได้จั่งใดแบบใดนะคะ ดีใจมากเลย <laughs> มาเก็บกันเลย ต้องใช้เป็นกรรไกรนะ หรือว่าคัตเตอร์ ถึงจะโอเค หรือว่าจะยังไงล่ะ เราจะเก็บตอนนี้ ได้ส่ำนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ ก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเนาะ เช้านี้ได้ส่ำนี้นะคะ หน้าแรกนะคะ หน้าแรกก็หมายถึงว่า หลังจากที่มันเชื้อเห็ดเดินเต็มถุงแล้วนะคะ ก็มีการเปิดดอก อันนี้จะเป็นหน้าแรก ได้ส่ำนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ เห็ดขอนขาว